ชนะชรันนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดชนะเพชรนาย่าโหนง บางสายน้ำเงินขุนสยามนะครับรายนี้น็อกเพชรมาลัยยกสองชนะเพชรสุพรรณนะครับยกสามแล้วก็ครั้งล่าสุดแพ้โฟวิวนะครับสิทธิ์เจริญทรัพย์ในยกที่สามนะครับพูดว่าในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทเนี่ยนะในอดีตก็คงจำกันได้อะแชมป์โลกของเราก็คือขาวทรายกาแล็กซี่ไง
ครับ
ตอนนั้นก็ ในรุ่นเขาเรียกว่าจูเนียร์แบนตัมเวท
ครับ
ตอนนั้นนะร้อยสิบห้าปอนด์ไงไม่มีใครตัวไม่มีตัวสู้นะเขา
ครับ
ว่าเป็นรองเป็นรองแต่เตะซ้ายอย่างเดียวเลยพอพิทักษ์นี่เข้าไม่ติดเลยอ่ะ
ครับ โอ้
กองพิภพนี่ม้วนเดียวเข้าป้ายไปเลยอ่ะ
โอ้ยอดมวยเข่าจากภาคใต้นะครับพรพิทักษ์ถือว่าเป็นบิ๊กไฟท์อีกคู่หนึ่งในอดีตเลยครับต่างศึกต่างสาย อ่ะนี่ดูฝ่ายน้ำเงินขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนายพีรพลวงหนองแลงครับสิบแปดปีจากบ้านม่วงสกลนครหัวหน้าคณะครับในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตบงกฎครับแล้วก็มีคุณประสงค์วงหนองแลงคุณพ่อครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านสธนิกร พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สธนิกรที่บ้านม่วงสกลนครนั่นเองครับ นักชกในดวงใจแม่เป็นมวยสกลเพราะฉะนั้นก็ต้องชื่นชอบน้องโอไก่ย่างห้าดาวแล้วครับยอดมวยเมืองสกลน้องโอไก่ย่างห้าดาวห้าสิบครั้งชนะสี่สิบแพ้เจ็ดแล้วก็เสมอสามครั้งครับ
วันนี้ไม่รู้ว่าทำไมมวยสูงทั้งนั้นเลยครับคู่สองคู่สามคู่สี่มวยสูงหมดเลยนะครับเพชรพิชัยยอดสยามคู่ที่ผ่านมาต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเซนคู่นี้หนึ่งร้อยสิบห้าก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเซนคู่เอกก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเซนติเมตรครับน้าหมิง
นี่เลยครับมาเริ่มยกหนึ่งนะครับแหมวันนี้
ครับ
ได้ยินเสียงน้องออสเราเนี่ยเสียงใสมากอ่ะ
ครับ
เฮ้อ
อากาศดีอากาศดี
อากาศดีเออ
ฝนตก แหมพรมแพมพรมแพม
นี่ครับ ว่าอ้าวยกแรกผ่านไป ครึ่งยกพี่ฉิวสบายย้อยพี่ฉิวสบายย้อยครับทีมงานเพชรยินดีฝากประชาสัมพันธ์มานัดดีนัดใหญ่เลยครับศึกรวมพลมวยไทยห้าจังหวัดชายแดนใต้ในวันเสาร์นี้นะครับเสาร์ที่แปดกรกฎาคมที่เวทีมวยชั่วคราววิทยาลัยเทคนิคปัตตานีซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมอบให้กับทางสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพห้าจังหวัดชายแดนใต้ด้วยครับดูรองคู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์ของสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับระหว่างเพชรกระเพาะลูกหนองบัวแล้งกับลุงฤทธิ์แสงบารมีแล้วก็คู่เอกน่าชมครับสันติชัยเกียรติชัยยุทธกับเต็งหนึ่งวอสาลิกาพันธ์นะครับอ้าวเสาร์นี้เสาร์นี้แปดกรกฎาคมครับศึกรวมพลมวยไทยห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่วิทยาลัยเทคนิคปัตตานีนัดดีครับเรียนเชิญครับ
คู่นี้ก็คงจะดูเชิงก่อนในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าเป็นประเภทหน้าบานแขวนป้ายเหมือนกันครับว่ารับจ้างตีเข่าหนังชีวิตนะครับขุนศึกล่าสุดนี่ไปชนะน็อกเพชรนาย่าโหน่งบางทรายยกสามเลยนะครับที่ทุปาเตมีครับ ใน ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับส่วนขุนสยามไฟล่าสุดนี่แพ้น็อกให้กับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ยกสามที่นี่แหละครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิตแหมจบยกสามเหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งน็อกยกสามอีกคนหนึ่งพลาดท่าแพ้น็อกยกสามครับ ในช่วงท้ายๆปลายยกที่หนึ่งนะครับยกนี้น่าจะผ่านครับ เพราะว่าทั้งคู่ก็เนี่ยครับโอ้ยหมัดหมัดมาบอกน่าจะผ่านหมัดแล้วครับ ไม่แน่ครับ
ของรายการเราครับ ต้องขอบคุณด้วยกับบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีและสมีวงกลมแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับโตโยต้าเคมอเตอร์ครับอามิง
มา นี่แหละครับยี่สิบเอ็ดสาขาศูนย์บริการสิบเก้าแห่งศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์ครับ
ตามกันต่อนะครับขุนไหนจะแน่กว่ากันครับขุนศึกกับขุนสยามครับน้ำหนักเท่ากันนะครับซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ต้องบอกว่าตอนนี้ซูเปอร์ฟลายเวทนี่พิกัดยอดฮิตเลยครับ ชุดพวกแพรวพราวพวกกัปตันทีมอยู่ในรุ่นประมาณนี้แหละครับ
อ่ะมาลุ้นกันเลยนะครับบนเวทีฝ่ายแดงขุนศึกน้ำเงินขุนสยาม นี่แหละครับใครๆก็ดูนะครับสจเปียอุทัยนะครับขาดไม่ได้เลยทีเดียวอ้าวมานี่แหละครับสจเปียอุทัยแล้วก็ ชูชีพนะครับตรีโภคาอุทัยทัพอาสาสมพรแก้วรัศมีโชติไม่ต้องห่วงขาดไม่ได้ นี่อ้าวลุ้นเลยนะครับฝ่ายแดงขุนศึกน้ำเงินขุนสยาม อ้าวขยับมาเรื่อยนะมารูปร่างดีเหลือเกินนะครับน้ำเงินขุนสยาม มาแข้งขายาวดีน้ำหนักแค่ร้อยสิบห้าในรุ่นนี้นี่ในอดีตนี่ยอดมวยโลกของเราเขาทรายกาแล็กซี่นะอ้าวตีตีขาหน้าขาไปก่อน นี่แหละครับเอาตีไปก่อน ฟันไป
โอ้โหดูดูโอ้โหดูแม่ขวางขวางขยี้โอ้ยนี่ครับนี่แค่ลองคู่เอกนะครับอือหือดู โอ้แล้วก็วันนี้แหมมวยทั้งคู่สอง สาม สี่นี่แหมเวทร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้าถือว่าแหมระดับหัวแถวทั้งรายการเลยนะคุณออสวันนี้
น้ำหนักเดียวกันหมดเลยนะครับคู่สองสามสี่อ้าวตีหน้าขาต้องตีให้แม่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปโดนกระจับนี่ถือว่าฟาวเลยนะครับ
อ่ะไฟแดงนะครับขุนศึกน้ำเงินขุนสยาม แม่รูปร่างพอกันเลยนี่แหละครับแม่ใกล้เคียง นี่ครับนี่พี่แต้มของเราครับวิชัยสังประภัยก็ชมรายการนี้ตลอดนะน้องบอลเออเอามาดูบนเวทีเอาไฟแดงขุนศึกน้ำเงินขุนสยามเอาแทงไปขวางขวางแล้วแทงลูกนี้นี่แม่ลูกนี้โอ้โหลูกนี้ลูกลูกแก้ยากเลยนี่ขวางขวางนี่เลยครับเหมือนสมัยก่อนนี่หลังศูนย์พยุทธภูมินี่ขวางแล้วแทงแทงตีด้วยนะเอา
ครับ อืมอ่านี่มาเดี๋ยวลองดูมาใครจะสวมวิญญาณพี่ยันพี่ยันขุนเข่าไร้น้ำใจมาแต่ว่าตอนนี้นี่ครับอือหือโอ้ยลื่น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 มาหวาดเสียวเลยครับ
แทงเข่ากันเจ็บเลยนะครับคู่นี้ โอ้อยู่ที่ว่าใครจะแทงเข้าจุดมากกว่ากันยกมันศอกมาครับเอาในเด้งไปครับล็อกมาลากมาเด้งมาจังหวะคีบคีบมาโอ้ดูครับตัวใหญ่เด้งแล้วมันเห็นครับในช่วงท้ายปลายยกที่สองครับ
โอ้โหนิดเดียวนี่เลยครับเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงเอาหมดยกหมดยก
ค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันต้องขอบคุณแอนตาซินอุ้ยแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับเราวันนี้ต้องขอบคุณด้วยกับเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามนี่ครับอ่ะขอบพระคุณครับตามกันต่อยกสามโอ้ยยกเดือดอีกหนึ่งยกครับ
มาตีเข่ากันแรงเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะสับศอกนี่เนี่ยเอาใกล้ๆขวางไว้กรรมการดูตัวเล็กไปเลยนะครับกรรมการดอนชัยลากมากลางเวทีครับขุนศึกจากสุรินทร์ขุนสยามจากสกลนครครับสุรินทร์เตะขวาไปก่อนเลยครับ
เอา บุกไปบุกไปขุนสยามนะครับแม่วันนี้สจพิอุทัยนี่ส่งไลน์มาดูดูอยู่นะสจพิอุทัยนะครับนี่ แล้วก็นาแว่นนะครับนาแว่น บ้านคุณย่าเอารุ่นรายการนี้เหมือนเดิมนี่ตองขาวเชียงใหม่ดูจากเชียงใหม่เลยนะเอา เอาลุ้นลุ้น ขุนสยามเข้าใกล้ไปเรื่อยเอาสั้นกว่านะครับผมนะสั้นกว่าแต่ว่าแข้งขาไม่สั้นนะเอาเสียบหูยเสียบทะลุทะลุล็อกไว้ล็อกไว้ตีไป เอาเด้งเด้งพลิกมาเสียบเสียบเสียบเอ้าไม่นี่แหละซ้ายขวางขวางแล้วตีไป
โอ้โหนี่ครับมายกนี้สงครามเข่าเลยครับ กรรมการดอนชัยแก่แยกออกมา ดูครับหาน้ำเงินขุนสยามหาแต่ขุนศึกขุนศึกสุรินทร์ถีบไปก่อน ขุนสยามไม่สนครับเดินเปิดเกมหาเรื่องชวนทะเลาะนี่ครับหาฟันล่างไปทีนึงโอ้โหเสียบ
วันนี้ขุนศึกมาต้องเล่นจังหวะสองเลยนะครับทุกทีก็เป็นมวยเดินหน้าฆ่ามันลูกเดียวครับแต่ว่าวันนี้เจอความยาวของขุนสยามครับอ่าขยโยกเข้ามาครับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยของในหัวมิดมาโอ้โหสวนด้วยเข่าอ่าใกล้ๆแม่มันมันใกล้เชือกแม่แทงแทง อ่า พยายามจะฟ้องกรรมการหน่อยๆนะขุนศึกว่ามันมันโดนเขตปลอดอาวุธนะครับ
อ้าวไฟแดงนะครับขุนศึกน้ำเงินขุนสยามโอ้อย่ารอเล่นข้างล่างไม่เอาข้างล่างไม่เอาตีให้สูงไป ไฟแดงขุนศึกนะครับเอาต่อยหนึ่งสองต่อยหน้าด้วยเอาขุนสยามติดฟันไป นี่แต่เข็มละห้าร้อยแต่เอาเสียบไป เอาลากมาตีไปนะครับมาโอ้โหน้ำเงินขุนสยามแข้งขายาวผมสั้นกว่านิดเดียวมากรรมการห้ามก่อนแยกมาสู้กันต่อนี่เลยครับมันมันอย่างนี้มวยมันสนั่นเมืองนะครับเอา บุกอีกบุกอีกขุนสยามเข้าใกล้ไปเรื่อยเอาเตะล่างมาทีขุนศึก มาขุนสยามย่อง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 เอาทีไป หมัดมาขุนศึกเอาอาศัยลูกเลยเอาเสียบไปขุนศึกขุนสยามโดนขาขาขวางไว้กรรมการแกะแยกปลายยกแล้วปลายยกสามแล้วนะครับแม่ดูดีจริงๆเลยนะครับมวยมันสนั่นเมืองมันต้องอย่างนั้นหมดยกที่
มันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับขอบคุณเพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่มวยเด็ดเจ็ด มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่และอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับขุนศึกจากสุรินทร์ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับส่วนขุนสยามนี้อยู่สกลสิทธิ์สทนิกรมาหมัดขวาครับวันนี้ขุนศึกมาใช้จังหวะสองนะครับใช้ฝีมือแข้งขวาไปอ่ะเดินชนเหมือนเดิมครับขุนสยามแหมจะล้างตาได้ไม่ได้ครับตั้งไว้ยัดไปครับแหมใกล้เชือกกรรมการถ้าเห็นว่ามันมันใกล้เชือกเกินไปก็ต้องดึงมากลางเวทีครับ
อ้าวไฟแดงขุนศึกน้ำเงินขุนสยามอ้าวขุนสยามยาวนะครับแข้งขายาวเอาบุกไปเรื่อยติดตลอดเอาซ้ายไปขุนศึกขุนสยามเตะไปอ้าวทันอกทันใจสะใจคุณนายผู้ว่าไปแล้วเอาทีแทงไป นี่แหละครับขุนศึกแดงน้ำเงินขุนสยามเอาแทงอีกโอ้ย ดูดีเลยทีเดียวนี่แหละครับจัดแบบนี้นี่แฟนซิซ่าตลอดอ้าว อ้าวขยับไปเรื่อยนะครับขุนสยามติดติดยกเข่าขาหน้าไว้เอาขวาลุดเหรอหมัดมาแม่ไม่โดนจังไม่โดนจังรู้สึกต่อยเอาตีไปตีไปรู้สึกโอ้ตีแล้วขาให้กรรมการเห็นเลย
โอ้โหดูครับมาเดือดเดือดอีกแล้วครับขยับขยับเดินเปิดเกมไปเหมือนเดิมขุนสยามน้ำเงินขุนศึกมาล้อโอ้โหดูครับมาใน ดูอืมอืม โอ้โหตี
มาคีบคีบแล้วก็เด้งครับขุนสยามพอจับแล้วน่ากลัวเลยนะครับแต่ว่าถ้าเดินช้านี่ก็อาจจะโดนแข้งของขุนศึกแต่ว่าถ้าเดินเร็วและจับโอ้โหดูดุเลยครับ
อ้าวไฟแดงขุนศึกนะครับน้ำเงินขุนสยามติดตลอดนะครับ มาพุทธว่าตีเขาเมื่อสักครู่นี้มามองดูเหมือนบางพระน้อยสอธิกุลในอดีตเลยอ่ะพอปล้ำแล้วตีแรงเลยนะครับอ้าวมาลุ้นกันไฟแดงขุนศึกน้ำเงินขุนสยามอ้าวเข้าแล้วขุนศึกเข้าแล้วขุนศึกเข้ามาหมัดไปอ้าวขุนสยามเตะอ้าวมาจัดแบบได้เสียเลยนะครับดูดีดูดีดูดีตลอดเอ้า ปลายยกปลายยกปลายยก
โอ้โหดูครับ มาขวางไว้ขวางไว้เสียบมาคนละเข่าคนละเข่าครับโอ้อยู่ในช่วงปลายยกสี่กรรมการดอนชัยดึงออกมาก่อน
ไฟนี้กรรมการดอนชัยบอกว่าออกแรงเยอะพอๆตอนชกมวยเลยครับเพราะว่ามันใกล้เชือกหลายจังหวะครับขุนศึกขยับให้ขุนสยามนี่เดินหาครับแข้งขวาไปครับ ยืนกันกลางเวทีปลายยกที่สี่มีอีกช็อตไหมครับซ้ายหลุด ขุนสยามขยโยกแหมมีควงแขนแบบชูคเลเลียวนาดด้วยครับหมัดไปหมัดโอ้โหฮุกซ้ายไม่โดน
ทูลอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์ครับ
ครับขอบพระคุณครับมาแล้วก็ตอนนี้อื้อหือนี่ครับมาไม่เดินแล้วครับน้ำเงินขุนสยามดู โอ้โหอ่ะอ่ะเปลี่ยนหน้าที่กันบ้างเปลี่ยนหน้าที่กันบ้างครับอือหือขุนศึกโอ้ยแดง มาสายตีนหน้าสวยโอ้ยดูครับมาหลุดปุ๊บเสียบเข้าไป มาตอนนี้สถานการณ์มาเสียเปรียบเล็กน้อยแต่ว่าดูครับมาได้ลูกขยันหรือเปล่าครับยกนี้
เอาละครับมวยที่เดินมาตลอดแหมมาถอยแล้วต้องดูครับว่าถอยจะเป็นยังไงครับถ้าถอยแล้วบูบวาบบูบวาบนี่ไม่ไม่แน่นะครับ
แม่น้ำเงินนี่ถอยเออเอาไฟแดงขุนศึกเข้าใกล้ไปเข้าใกล้ไปใกล้ติดไปติดไปหายใจไปเรื่อยเอาติดติดเอาซ้ายไป เอายังไม่เข้านะครับตอนให้จนตอนให้จนเอาขุนสยามแหมขุนสยามโดดมาหนึ่งสองแหมยังไม่เอาเสียไปมีเฮมีฮาเฮยังไม่จบเฮยังไม่จบไฟแดงขุนศึกน้ำเงินขุนสยามเอาขุนศึกตอนไปซ้ายไปเอาไหมเอาไหมเชียร์อีกทีนึงแฟนเชียร์อีกทีนึงเอาไหมเอาไหมเอาแหมลังเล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 แล้วซ้ายเปล่าติด
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ มามวยเปิดเกมตอนนี้มั่นใจมาตั้งรับเดี๋ยวต้องดูครับรับแล้วคุมอยู่หรือเปล่า โอ้โหดูมาอือหือ มาดูดูดูครับมาคนละแข้งคนละแข้งอ้าวดูมามั่นใจมามุมแดงบอกขอเนื้อเนื้อเน้นเน้นอีกสักดอกหนึ่งคุณน็อต
อ่ะอยากจะทำอะไรต้องรีบทำนะครับอีกหนึ่งนาทียี่สิบวิครับซ้ายของขุนศึกขุนสยามก็ชกในเกมตั้งรับครับเอาแม่แต่จะรับอย่างเดียวไม่ดีนะครับแข้งขวาไปปลายแม่บีบหัวใจครับ
อ้าวไฟแดงขุนศึกนะครับน้ำเงินขุนสยามอ้าวเริ่มทำได้แล้วนะครับขุนศึกขุนศึก โยนเลยกระโดดสองเข่าเลยนะครับเอาแทงไปเอาเตะมาขุนสยามขุนศึกโตเอาเข้าใกล้ไปเรื่อยมีโอกาสมีโอกาส ซ้ายมันหลุดอีกแล้วแม่ขุนสยามแกเล็ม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  มองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงโบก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  มีโอกาสของขุนศึกเอาขวาไป ได้ไหมได้ไหมอย่าหยุดอย่าหยุดหยุดแล้วมันไม่สนุกอย่าหยุดเอาขุนศึกขวาล่างไปเอาขุนสยามแม่แกกาดไม่ตกเอาขวามาได้แล้วนะครับซ้ายไปเสียงหะตีไป โอ้ขุนศึกแม่ แม่ยัง
นี่ครับ มา ลูกเกม มาดูดูดูนี่น้ำเงินก็ยังคงความมั่นใจอยู่ครับมาเดี๋ยวดูแดงเดี๋ยวดูแดง มาสักแข้งโอ้โหเอาคนละแข้ง โอ้โหดูครับสถานการณ์มันปั่นป่วนจริงๆนะคุณออสภายในเวที
อ่ะตอนนี้คำถามคือผ่านหรือไม่ผ่านครับอยู่ที่กรรมการสามท่านด้านล่างแล้วนะครับ กรรมการอรัญนุชกลางกรรมการธีรวุฒิศรีละครและก็กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
โอ้โห
ภาคที่สองเอาอีกแล้วครับ
โอ้โหต่อยแบบสุดๆสุดๆเลยนะครับมันจริงๆเลยนะครับขุนศึกกับขุนสยามอ้าวใบแรกก่อนเลยทีเดียว ใบที่สอง โอ้ยเสียวเสียวเสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้ไปไหนไปไหนเสียวเสียวไส้ มาที่น้ำเงินนะครับโอ้โห ขุนสยามนะครับไฟเตอร์มวยไทยเป็นฝ่ายชนะขุนศึกเพชรยินดีนะครับโอ้โหแบบเฉียดฉิวแล้วโอ้โหดูดูดูท่าดูท่าดูท่าเท่เลยทีเดียวโอ้โหเกือบเย่ นี่แหละครับโอ้โห นี่แหละความมันความเร้าใจนะครับมาสุดๆ